สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ล ชาแนล พบกันกับมาดามเปิ้ลอีกเช่นเคยนะคะสำหรับช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลนะคะซึ่งช่องมาดามเปิ้ลก็จะเป็นช่องที่สอนเพื่อนๆชงชากาแฟสูตรน้ำชงต่างๆนะคะมาดามสอนแล้วก็เอาสูตรต่างๆลงในหน้าเพจไว้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยใครที่อยากมีรายได้อยากมีอาชีพใครตกงานนะคะลองเข้ามาดูสูตรในช่องชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลดูนะคะมี2ช่องทางให้ติดตามนะคะไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook หรือจะเป็น YouTube ชื่อช่องชื่อเดียวกันเลยนะคะชงกาแฟง่ายๆสไตล์มาดามเปิ้ลนะคะลองมาดูสูตรแล้วเอาไปทำมาหากินได้เลยนะคะส่วนเพื่อนๆที่ทักแชทมาดามนะคะสั่งซื้อสูตรจากมาดามมาดามกำลังทยอยส่งนะคะมีหลายคนทักแชทมาดามมาเยอะมากคือเขาต้องการจะซื้อสูตรอากาศมันร้อนมากมันเข้าทางร้านน้ำและที่สำคัญร้านน้ำเนี่ยเปิดง่ายมากนะคะมันไม่มีอะไรยุ่งยากเหมือนขายข้าวขายแกงอะไรเงี้ยคุณนึกออกไหมเปิดร้านน้ำมันก็ง่ายๆอ่ะอุปกรณ์มันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะคะดังนั้นมาดามเตรียมพร้อมส่งแล้วนะคะมาดามมีส่งสูตรแก้ว22 ออนกับสูตรถุงกระดาษนะคะตรงนี้คือสิ่งที่มาดามเรียนมานะคะและประสบการณ์ทั้งหมด7 ปีที่มาดามทำร้านกาแฟมานะคะเพื่อนๆที่สั่งซื้อสูตรจากมาดามไปแล้วตอนนี้ผลลัพธ์ยอดเยี่ยมกันมากๆเงินเข้ารัวๆเลยพวกเธอ นะใครอยากจะสั่งซื้อสูตรก็สั่งได้ตามช่องทางที่มาดามวางไว้ให้ได้เลยนะคะส่วนคลิปในวันนี้นะคะมีเพื่อนๆนะคะทักแชทเข้ามาอยากจะให้มาดามช่วยทำสูตรแก้ว 16 ออนให้หน่อยนะคะสำหรับสูตรชาไทยแก้ว 16 ออนจริงๆมาดามเคยทำไปแล้วนะคะสำหรับสูตรชาไทยแก้ว 16 ออนแต่มาดามเข้าใจว่าก็จะมีคนใหม่แวะเวียนกันเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนใหม่เขาด้วยนะคะเมตตาคนใหม่เขาด้วยบางคนเขาก็ไม่รู้จริงๆบางคนอาจจะเคยชงแล้วแต่มันก็ยังไม่ลงตัวดังนั้นมาดามก็จะสอนซ้ำรีรันไปเรื่อยๆเอาสูตรจากมาดามไปทำมาหากินกันได้เลยค่ะอ่ะเริ่มต้นเลยนะคะชาไทยแก้ว 16 ออนทำยังไงมาก็ใส่ชาไทยชาแดงนี่แหละค่ะนะคะ2ช้อนโต๊ะนะคะใส่ลงมาในถุงกรองชาแบบนี้นะคะมาดามใช้ชาของมาดามแล้วนะคะปัจจุบันมาดามใช้ชาของมาดามแล้วน้ำร้อนนะคะเอามาที่100 ml ค่ะ น้ำร้อนจัดมาเลย100 ml โอเคจากนั้นนะคะให้คุณเทสลับไปสลับมา5ครั้งค่ะ มาพอเราชักชาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เอากากชาออกได้เลยค่ะ ก็เริ่มต้นกับการชงได้เลยนะคะมาดามจะเริ่มต้นที่ใส่น้ำตาลไปที่1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลนะคะมาดามใส่ลงไปที่1ช้อนโต๊ะแบบนี้นะคะ แล้วก็สูตรของมาดามเปิ้ลนะคะใครที่เข้ามาดูใหม่นะคะช่องมาดามเปิ้ลเป็นช่องที่ไม่ใส่ครีมเทียมมาดามเรียนมาแบบนี้ชงขายมาแบบนี้และก็สอนเพื่อนๆแบบนี้นะคะใครอยากจะใส่เพิ่มคุณใส่เพิ่มได้เลยไม่มีผิดไม่มีถูกทุกอย่างปรับได้หมดนะคะคนก่อนค่ะ จากนั้นนะคะใส่นมข้นลงไปที่ 20 ml ค่ะนมข้น 20 ml ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็นมข้นจืดอีก 20 ml ค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยทุกคน สีสวยไหมจ๊ะพวกเธอ นี่แหละชาที่มาดามใช้อยู่ คนให้เข้ากันเธอ คราวนี้เราก็เตรียมพร้อมเสิร์ฟเลยแก้ว 16 ออนตักน้ำแข็งมาได้เลยค่ะ โอเคมาพร้อมเสิร์ฟเลยจ้ะ เนี่ยมันก็พอดีแก้วแบบนี้เลยทุกคนสีก็จะสวยๆแบบนี้ top ด้วยฟองนมก็ได้หรือเธอจะราดนมแบบมาดามก็ได้นะคะทำได้หมดนะคะ เนี่ยการราดนมกับการ top ฟองนมลูกค้าบางคนไม่ชอบ top ฟองนมนะคะลูกค้าบางคนบอกว่าดูดแล้วไม่เห็นได้อะไรเลยมันก็แค่ฟองนมแต่บางคนกลับชอบให้ราดนมแบบนี้เพราะว่ามันมีความมันความนัวความถึงเครื่องว่างั้นเถอะ มา ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสูตรชาไทยแก้ว 16 ออนซ์ค่ะ โอเคคราวนี้ฉันได้รีวิวพวกเธอดูว่าสูตรของฉันน่ะมันเป็นยังไงทำไมฉันต้องขายดีนะขายดีหนาชิมเซ มาดามจะบอกแบบนี้เลยนะ มันมีความหอมของชา บวกกับสูตรของมาดามที่เรียนมาเนี่ยเขาจะสอนให้มาดามใส่ทุกอย่างให้มันเข้มข้นถึงใจถึงเครื่องคุณนึกออกไหมดังนั้นร้านของมาดามเปิ้ลเนี่ย feedback จากลูกค้ามักจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าร้านเนี้ยถึงเครื่องถึงใจหนักเครื่องมันเข้มข้นดังนั้นมาดามสอนเสมอนะคะว่าวัตถุดิบต่างกันให้รสชาติที่ต่างกันนะคะนั้นมาดามถึงพยายามสอนให้ทุกคนถ้าอยากขายดีแบบที่ร้านขายดีเขาทำอยู่เนี่ย คุณต้องใช้วัตถุดิบอย่างดีพอกินลงไปแล้วมันมีความเข้มข้นถึงใจมันแตกต่างจริงๆนะคะอ่ะมาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสูตรนี้ที่เพื่อนๆขอมามาดามเอามาให้ทุกคนแบบฟรีๆเรียบร้อยแล้วคุณมาเอาสูตรจากมาดามไปทำมาหากินกันได้เลยนะคะคลิปนี้เคลียร์แล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้มาดามด้วยนะคะคลิปนี้ลาไปก่อนนะบ๊ายบายจ้า